สวัสดีค่ะ สวัสดีจากเมือง shenzhen ประเทศจีนนะคะ ถือเป็นโอกาสดีมากๆเลยนะคะ ที่วันนี้ BYD ได้เชิญเรามาเยี่ยมชมสำนักงานใหญ่นะคะ นอกจากนี้นะคะเขายังพาเราไปเรียนรู้แล้วก็รับชมข้อมูลด้านเทคโนโลยีด้านยานยนต์ของ BYD ด้วย จะเป็นยังไงบ้าง มีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ BYD Shark 6 DMO นะคะ เป็นกระบะที่ขับเคลื่อนด้วยระบบ Plug-in Hybrid ซึ่งรวมความดุดันแล้วก็เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเข้าไว้ด้วยกันค่ะ ดีไซน์ภายนอกก็เป็นแบบทรงเหลี่ยมนะคะ ซึ่งให้ความรู้สึกแข็งแกร่งนะ แล้วก็รถรุ่นนี้นะคะ ขับเคลื่อนแบบ DMO ของ BYD ใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด 1.5 ลิตร ร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ ซึ่งให้กำลังรวมสูงสุดถึง 430 แรงม้าค่ะ แล้วก็มีแรงบิดสูงสุดถึง 650 นิวตันเมตรเลยทีเดียวค่ะ Shark 6 นะคะมาพร้อมแบตเตอรี่ขนาดเกือบ 30 กิโลวัตต์ชั่วโมง ซึ่งขับขี่ในโหมดไฟฟ้าล้วนได้ถึง 100 กิโลเมตรค่ะ แล้วเมื่อรวมกับระบบไฮบริดจะมีระยะทางรวมมากกว่าถึง 800 กิโลเมตรเลยทีเดียวค่ะ Shark 6 นะคะรองรับน้ำหนักบรรทุกสูงสุด 835 กิโลกรัม แล้วก็สามารถลากจูงได้สูงสุดถึง 2,500 กิโลกรัมค่ะ และตอนนี้นะคะรถรุ่นนี้ก็เปิดตัวในไทยบ้านเราไปแล้วในงานมอเตอร์โชว์ 2025 ค่ะ คาดการราคาอยู่ที่ 1.699 ล้านบาท ใครที่อยากชมคันจริงก็สามารถไปดูในงานนี้ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 6 เมษายนค่ะ มีโปรโมชั่นในงานด้วยนะคะ แล้วก็คาดว่ารถรุ่นนี้จะส่งมอบได้ในเดือนกันยายนปีนี้ค่ะ ต่อมาเราจะมาชม BYD ATTO 2 นะคะ เป็นรถ SUV ไฟฟ้าขนาดกระทัดรัด แล้วก็มีราคาประหยัด ในจีนนะคะ เขาจะเรียกชื่อรุ่นว่าหยวนอัพ โดยรถรุ่นนี้นะคะเพิ่งเปิดตัวในตลาดยุโรปอย่างเป็นทางการในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาค่ะ ATTO 2 นะคะ ใช้ดีไซน์ด้านหน้าตามคอนเซปต์ Dragon Face ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ BYD ค่ะ ไฟหน้าทรงเรียวบาง แล้วก็ไฟท้ายดีไซน์รูปเชือกถักสไตล์จีนค่ะ สื่อถึงความโชคดีแบบไม่รู้จบ ตัวรถนะคะมีขนาดอยู่ระหว่าง ATTO 3 กับ Dolphin ค่ะ ซึ่งมีระยะฐานล้อ 2,620 มิลลิเมตรทำให้มีพื้นที่ภายในกว้างขวางและสะดวกสบายค่ะ ภายในห้องโดยสารนะคะ มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 12.8 นิ้ว แล้วก็มีแผงหน้าปัด LCD สำหรับคนขับขนาด 8.8 นิ้ว เบาะหนังหุ้มด้วยหนังวีแกนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าได้ แล้วก็มาพร้อมระบบทำความร้อน ส่วนหลังคาซันรูฟเป็นแบบพาโนรามาขนาดใหญ่ค่ะ ATTO 2 นะคะ ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวกำลัง 130 กิโลวัตต์ หรือ 174 แรงม้าค่ะ แรงบิด 290 นิวตันเมตร อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลา 7.9 วินาทีค่ะ แล้วก็มีความเร็วสูงสุดที่ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถรุ่นนี้นะคะมาพร้อมแบตเตอรี่ LFP ขนาด 45.12 กิโลวัตต์ชั่วโมง ระยะทางสูงสุดที่วิ่งได้ 312 กิโลเมตรตามมาตรฐาน WLTP ค่ะ ตอนนี้นะคะ ATTO 2 ยังไม่ได้เปิดตัวในไทยอย่างเป็นทางการ แต่ว่าก็ถูกนำมาจัดแสดงแล้วที่งานมอเตอร์โชว์ 2025 ค่ะ ใครที่อยากชมคันจริงก็สามารถไปดูกันได้ที่งานเลยค่ะ มาถึงรถรุ่นนี้นะคะ Denza N7 ซึ่งเป็นพรีเมียม SUV ขนาดกลางค่ะ ทำระยะทางวิ่งสูงสุดถึง 702 กิโลเมตรตามมาตรฐาน CLTC ดีไซน์ภายนอกนะคะ มีความโฉบเฉี่ยวทันสมัย แล้วก็ใช้ตัวถัง Fastback Coupe ทำให้ดูสปอร์ต และภายในห้องโดยสารนะคะ มีความหรูหราและก็กว้างขวางเลยทีเดียวค่ะ รถรุ่นนี้นะคะก็ยังมาพร้อมเทคโนโลยีที่ทันสมัย โดยติดตั้งระบบปฏิบัติการ Harmony OS จากหัวเว่ยค่ะ รองรับการอัปเดตไร้สายแบบ OTA แล้วก็มีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่อัจฉริยะ Denza Pilot แล้วก็มาพร้อมช่วงล่าง Active อัจฉริยะ DiSus A ของ BYD ด้วยค่ะ แน่นอนนะคะว่ารถรุ่นนี้ก็นำไปโชว์ที่งานมอเตอร์โชว์ 2025 เหมือนกัน ก็ตามไปดูกันได้ค่ะ อีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะคะ เป็น MPV ไฟฟ้าแบบ 7 ที่นั่งค่ะ ชื่อรุ่นว่า BYD XIA มาพร้อมเทคโนโลยี Plug-in Hybrid ที่ใช้เทคโนโลยี DM 5.0 รุ่นล่าสุดของ BYD ค่ะ การออกแบบนะคะมีความทันสมัยและถึงแม้ว่าตัวรถจะมีความยาว 5 เมตร ระยะฐานล้อประมาณ 3 เมตร แต่รัศมีวงเลี้ยวนะคะมีเพียง 5.7 เมตรเท่านั้นค่ะทำให้เลี้ยวรถได้ง่ายถึงแม้ว่าตัวรถจะยาวค่ะ มาถึงรถอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะคะ ก็คือ YangWang U8 ค่ะ เป็น SUV ไฟฟ้าแบรนด์ระดับพรีเมียมของ BYD มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าถึง 4 ตัว แล้วก็ให้พละกำลังรวมถึง 1,180 แรงม้าค่ะ ในทริปนี้นะคะ เราก็มีโอกาสได้ลองนั่งYangWang U8 ในโหมดลอยน้ำฉุกเฉินด้วย โดยที่การทดลองนะคะ ทดลองในบ่อน้ำจำลองขนาดใหญ่ ลึกสูงสุดถึง 4 เมตร แล้วก็มีผู้โดยสารถึง 3 คนค่ะ คนขับอีก 1 คนเป็น 4 คนนะคะ แล้วก็น้ำหนักตัวรถนะคะ อีก 3,460 กิโลกรัมค่ะ คนขับนะคะก็จะเริ่มขับรถลงไปในน้ำนะคะ พอรถลอยน้ำเนี่ยรถก็จะเปิดโหมดลอยน้ำฉุกเฉินทันทีค่ะ อย่างที่เราบอกนะคะว่ารถรุ่นนี้มีมอเตอร์ถึง 4 ตัว โดยแต่ละล้อนะคะจะขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ 1 ตัวค่ะ สามารถควบคุมการเคลื่อนที่แบบแยกกันได้ทำให้รถนะคะสามารถหมุนเพื่อบังคับทิศทางได้แม้อยู่ในน้ำค่ะ ระหว่างที่คนขับขับในโหมดลอยน้ำฉุกเฉินนะคะ รถก็จะเคลื่อนตัวอย่างช้าๆประมาณ 2 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็สามารถบังคับเลี้ยวแล้วก็กลับรถในน้ำได้ด้วยค่ะ ความสูงของน้ำตอนลอยนะคะ จะอยู่ที่ระดับเกือบถึงขอบกระจกข้างค่ะ ใต้ท้องรถนะคะจะมีกล้องด้วย สามารถแสดงภาพใต้ท้องรถบนหน้าจอกลางได้ทำให้เราได้เห็นสิ่งที่อยู่ใต้น้ำขณะที่รถกำลังเคลื่อนที่ค่ะ ส่วนความรู้สึกขณะที่นั่งภายในรถระหว่างรถลอยน้ำอยู่นะคะ จะคล้ายกับการนั่งเรือค่ะ รถจะไม่ได้โคลงมากหรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าการทดสอบอยู่ในน้ำนิ่งนะคะ และถึงแม้ว่าดูภายนอกรถจะเอียงไปทางด้านหน้า แต่ตอนนั่งในรถก็ไม่ได้รู้สึกว่ารถเอียงมากค่ะ ยังคงเคลื่อนตัวค่อนข้าง smooth เลยทีเดียวค่ะ เมื่อรถขับถึงเนินแล้วนะคะ โหมดลอยน้ำก็จะเปลี่ยนเป็นโหมดขับขี่ปกติค่ะ พอเราจอดรถแล้วนะคะ เวลาที่เราเปิดประตูน้ำก็จะถูกระบายออกจากประตูด้านข้างค่ะ ซึ่งน้ำจะไม่ซึมเข้าไปภายในห้องโดยสารเลยนะคะ เพราะว่ารถรุ่นนี้นะคะเขามีคุณสมบัติกันน้ำสามารถลอยน้ำในโหมดฉุกเฉินได้นานสูงสุดถึง 30 นาทีเลยทีเดียวค่ะ ทริปนี้นะคะเราก็ได้มีโอกาสร่วมพูดคุยกับผู้บริหารของ BYD ด้วย ซึ่งพูดคุยกับคุณหลิวผู้จัดการทั่วไปฝ่ายขายภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกค่ะ แล้วก็คุณเบนสันนะคะ ผู้จัดการทั่วไปบริษัท BYD Thailand ค่ะ การพูดคุยครั้งนี้นะคะทำให้เราได้เห็นถึงการขับเคลื่อนรถยนต์พลังงานใหม่ของ BYD ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกค่ะ รวมถึงมีประเด็นอื่น ๆ ที่น่าสนใจด้วย ประเด็นแรกนะคะเป็นทิศทางการตลาดในประเทศไทยค่ะ ซึ่งผู้บริหารของ BYD เผยว่า BYD เนี่ยได้เข้ามาทำการตลาดในประเทศไทยครบ 3 ปีแล้วค่ะ แล้วก็ตามแผนของ BYD ในประเทศไทยช่วง 3 ปีแรกนะคะ BYD นะคะวางแผนในช่วง 3 ปีแรกว่า บริษัทจะเปิดตัวรถให้ครบ 10 รุ่น ปัจจุบันเนี่ยเปิดตัวไปแล้ว 7 รุ่นนะคะ เป็น BYD 6 รุ่น แล้วก็เป็นแบรนด์ Denza อีก 1 รุ่นค่ะ ซึ่งภายในสิ้นปีนี้ BYD ก็จะเปิดตัวรถรุ่นใหม่อีก 3 รุ่นด้วยค่ะ คาดว่าจะเป็นรถยนต์จากแบรนด์ Denza 1 รุ่นด้วยนะคะ และในอนาคตนะคะ BYD ก็ยังคงโฟกัสรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าล้วน แล้วก็รถยนต์ Plug-in Hybrid ค่ะในปี 2025 นอกจากจะเปิดตัวรถรุ่นใหม่แล้ว BYD ก็ยังให้ความสำคัญด้านเทคโนโลยีแล้วก็โรงงานผลิตในไทยด้วยค่ะ BYD นะคะก็ได้วางแผนการผลิตรถยนต์ในไทยมีเป้าหมายที่ 150,000 คันต่อปีค่ะ ถึงแม้ว่าสภาพเศรษฐกิจในไทยยังไม่คล่องตัว แต่บริษัทก็ยังยึดมั่นตามแผนเดิมค่ะ จะไม่ลดกำลังการผลิต เพราะว่าบริษัทวางแผนผลิตรถยนต์สำหรับส่งมอบในไทย รวมถึงส่งออกไปยังตลาดต่างประเทศด้วยค่ะ และรถรุ่นแรกที่จะส่งออกก็คือ BYD Sealion 6 PHEV ค่ะ ก็ทำให้มั่นใจได้ว่า BYD ยังคงให้ความสำคัญกับตลาดประเทศไทยค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นคำถามด้านการจัดการอะไหล่รถยนต์ของ BYD ค่ะ ผู้บริหารเผยว่าโรงงานของ BYD สามารถขับเคลื่อนการผลิตและส่งมอบอะไหล่ได้ค่ะ ซึ่งในไทยนั้น BYD มีทั้งโรงงานผลิตแล้วก็โชว์รูม BYD มากกว่า 160 แห่งทั่วประเทศค่ะ หลังจากที่ลูกค้า BYD ในไทยเนี่ยรับบริการหลังการขายแล้ว BYD ก็จะมีระบบจัดเก็บข้อมูลลงในฐานข้อมูลค่ะ เพื่อใช้ข้อมูลเหล่านี้นำไปวิเคราะห์และวางแผนการเตรียมอะไหล่ในอนาคตต่อไปค่ะ ก็ช่วยคลายกังวลให้กับลูกค้า BYD ในไทยได้นะคะ เนื่องจาก BYD เนี่ยก็วางแผนระยะยาวสำหรับเรื่องนี้อยู่ค่ะ ส่วนด้านการสนับสนุนรถยนต์ Plug-in Hybrid จากภาครัฐนะคะ ผู้บริหารกล่าวว่า BYD เองเนี่ยก็ผลักดันรถยนต์ Plug-in Hybrid ในไทยด้วยเช่นกันค่ะ เมื่อไม่นานมานี้นะคะ รัฐมนตรีกระทรวงการคลังก็ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโรงงาน BYD ที่จังหวัดระยองค่ะ ซึ่งทางกระทรวงเนี่ยก็ให้ความสนใจแล้วก็เห็นด้วยกับแนวคิดรถยนต์พลังงานใหม่ของ BYD ค่ะ จึงคาดว่าในอนาคตนะคะ อาจจะได้รับการสนับสนุนรถ Plug-in Hybrid แล้วก็รถยนต์ Hybrid จากภาครัฐด้วย แต่ก็ต้องผ่านการอนุมัติจากบอร์ดบริหาร EV ด้วยเช่นกันค่ะ ในการพูดคุยครั้งนี้นะคะ ก็ได้มีการสอบถามถึงระบบขับขี่อัจฉริยะขั้นสูง หรือเรียกว่า God Eye ด้วยนะคะ ซึ่งทาง BYD เผยว่าระบบนี้เป็นระบบที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ในประเทศจีนค่ะ ปัจจุบันยังอยู่ในช่วงที่ต้องดำเนินการด้านโครงสร้างพื้นฐาน แล้วก็ต้องได้รับการอนุมัติทางด้านกฎหมายในประเทศจีนค่ะ ดังนั้นการนำระบบนี้เข้ามาในไทยจึงยังไม่มีแผนที่ชัดเจน แต่บริษัทก็จะผลักดันในอนาคตค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่ในโซนของการทดสอบระบบขับขี่อัจฉริยะของ BYD ค่ะ ซึ่งจะมีทั้งการทดสอบขับขี่ทางตรง ทางเลี้ยวนะคะ ทางคดเคี้ยวขึ้นเนินต่างๆ รวมถึงระบบช่วยจอดอัจฉริยะด้วยค่ะ เดี๋ยวตามมาชมพร้อมๆกันเลยค่ะ BYD นะคะได้จัดพื้นที่การทดสอบระบบจอดอัจฉริยะค่ะ โดยที่ทำให้เราได้เห็นการจอดแบบไม่ต้องใช้คนควบคุมค่ะ เพียงแค่กดปุ่มเดียวรถก็สามารถจอดในรูปแบบอัตโนมัติได้เลย ซึ่งทีมงานมีโอกาสได้ทดสอบหลาย scenario ด้วยกันค่ะ การจอดแบบแรกนะคะ ชื่อว่า e3 Intelligent Parking ค่ะ ซึ่งใช้ระบบขับเคลื่อนอิสระ 3 มอเตอร์ ผสมผสานการกระจายแรงบิดเฟืองท้าย มอเตอร์คู่ และระบบบังคับเลี้ยวอิสระค่ะทำให้รถเนี่ยสามารถหมุนแบบเข็มทิศได้ จึงทำให้รถจอดขนานกับขอบทางได้ง่ายมากขึ้นค่ะ ในการทดสอบนะคะ เมื่อเรากดปุ่มจอดรถแบบ e3 Intelligent รถก็จะโค้งด้านหน้าเข้าไปที่ช่องจอด จากนั้นก็จะบังคับล้อหลังให้เหมือนกับผลักเข้าไปขนานกับขอบทางค่ะ แล้วรถก็จะจอดตรงช่องพอดีเลยค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นการจอดรถแบบเฉียงค่ะ ที่รถสามารถเคลื่อนตัวไปข้างหน้า แล้วก็ถอยจอดแบบเฉียงได้เองอัตโนมัติค่ะ โดยที่เราไม่ต้องควบคุมพวงมาลัยเองเลยค่ะ และอีกหนึ่งการจอดรถอัจฉริยะนะคะ เป็นการจอดรถในสถานการณ์ที่ช่องด้านในสุดเป็นทางตันค่ะ การจอดอัตโนมัตินะคะ ก็เพียงแค่แตะเลือกช่อง P ที่เป็นช่องจอดรถบนหน้าจอ ซึ่งเป็นตำแหน่งช่องจอดสุดท้ายด้านในนะคะ รถก็สามารถเคลื่อนที่ไปข้างหน้า เคลื่อนที่ไปด้านหลังขับขี่ได้เอง แล้วก็ถอยจอดได้อย่างสมบูรณ์เลยค่ะ อีกหนึ่งการจอดรถอัจฉริยะที่เราเข้าไปทดสอบนะคะ ก็คือการถอยจอดเข้าซองแบบปกติค่ะ ซึ่งเราสามารถกดปุ่มบนหน้าจอ แล้วรถก็จะเดินหน้าถอยหลังเข้าซองได้เองค่ะ หรือผู้ขับขี่นะคะ สามารถลงจากรถแล้วก็สั่งการจอดรถผ่านมือถือระยะไกลได้ด้วยค่ะ รถก็จะสามารถขับขี่แล้วก็ถอยจอดได้เองอัตโนมัติค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทีมงานยังได้มีโอกาสขับขี่แบบออฟโรดบนสนามจำลองด้วยค่ะ โดยขับขี่รถฝางเชงเป่าเป่า8แล้วก็รุ่นเป่า5นะคะ โดยรถทั้ง2คันเนี่ยมาพร้อมกล้องมองรอบคัน 360 องศาทำให้เห็นแนวการขับขี่บนเส้นทางได้อย่างชัดเจน ช่วยให้การขับขี่ง่ายขึ้นค่ะ ในการทดลองขับบนเส้นทางเอียงสลับซ้ายขวานะคะ ถึงแม้ว่าล้อรถจะสัมผัสกับพื้นเพียงแค่ 3 ล้อนะคะ แต่ว่าระบบขับเคลื่อนของรถเหล่านี้เนี่ยก็สามารถทำให้รถผ่านไปได้ง่าย ๆ ค่ะ จึงทำให้มั่นใจได้ว่าในการขับขี่ออฟโรดบนเส้นทางที่ขรุขระหรือว่าเส้นทางที่ยากลำบากนะคะ เราก็จะสามารถขับขี่ได้อย่างมั่นใจแล้วก็ปลอดภัยค่ะ ในการทดสอบขับขี่ออฟโรดนะคะ เราก็ได้ทดสอบการไต่พื้นต่างระดับ แล้วก็จบด้วยการขับขี่ขึ้นลงทางชันค่ะ ซึ่งในการขับขี่ครั้งนี้เนี่ยทำให้เห็นว่ารถทรงตัวได้ดี แล้วก็มีระบบช่วยหยุดรถนะคะ ที่ช่วยเบรกให้รถหยุดนิ่งบนเนิน โดยที่ไม่ต้องเหยียบเบรกค้างไว้ค่ะ ด้านการทดสอบสมรรถนะการขับขี่นะคะ ทีมงานได้ทดสอบ BYD Denza C9 GT ค่ะ ทั้งการขับขี่บนพื้นขรุขระและการขับขี่สลาลอมนะคะ ขับทางตรงพร้อมการเบรกแล้วก็การขับขี่ตามเส้นโค้งค่ะ ซึ่งก็ได้รับประสบการณ์การขับขี่ที่มั่นใจ ทั้งการทรงตัวของรถ แล้วก็การเข้าโค้งรวมถึงการเบรกค่ะ การทดสอบครั้งนี้นะคะ ก็ทำให้เราได้เห็นเทคโนโลยีด้านยานยนต์ของ BYD ค่ะ ทั้งช่วยเหลือด้านการขับขี่ การจอดรถอัจฉริยะ รวมถึงทำให้การขับขี่นั้นง่ายขึ้น แล้วก็มีความปลอดภัยด้วยค่ะ ทริปนี้นะคะเราก็ได้มีโอกาสเยี่ยมชมโรงงานอุตสาหกรรมของ BYD shenzhen ด้วยค่ะ ซึ่งโรงงานแห่งนี้เนี่ยเป็นโรงงานผลิตของรถยนต์ BYD Han Series Denza C9 แล้วก็รถยนต์แบรนด์YangWangค่ะทำให้เราได้เห็นกระบวนการปั๊มขึ้นรูปชิ้นส่วนรถยนต์ การเชื่อมและการประกอบค่ะ ซึ่งในขั้นตอนการผลิตของ BYD นั้นใช้เครื่องจักรที่ทันสมัยนะคะ รวมถึงมีเทคนิคพิเศษของ BYD เองด้วยทำให้เรามั่นใจได้ว่ารถยนต์ที่ออกจากสายการผลิตมีคุณภาพแน่นอนค่ะ ช่วงเช้าเราได้ไปเยี่ยมชมโรงงานอุตสาหกรรมยานยนต์ของ BYD shenzhen กันไปแล้วนะคะ และตอนนี้ค่ะเราอยู่ที่ BYD Museum พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ของ BYD ซึ่งจะถ่ายทอดประวัติความเป็นมาของ BYD ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ รวมถึงจัดแสดงนวัตกรรมอื่นๆอีกมากมาย ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมกันเลยค่ะ BYD Museum นะคะแบ่งออกเป็น 2 ตึกด้วยกันค่ะ ตึกแรกนะคะจะเป็นการถ่ายทอดประวัติศาสตร์ของ BYD ซึ่งก่อตั้งในปี 1994 โดยคุณหวังชวนฟูค่ะ ในช่วงแรกนะคะ บริษัทมุ่งเน้นการผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนสำหรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ค่ะ อย่างเช่นแบตเตอรี่สำหรับมือถือกล้องดิจิตอลและแล็ปท็อปค่ะ และด้วยความสามารถในการผลิตที่มีคุณภาพสูง มีราคาที่แข่งขันได้ทำให้ BYD เนี่ยสามารถครองส่วนแบ่งตลาดแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือในประเทศจีนได้ค่อนข้างมากเลยทีเดียวค่ะ จึงทำให้มีลูกค้าระดับโลกอย่างเช่น Nokia Samsung Apple และ Motorola และในปี 2002 นะคะ BYD ก็ได้เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ของฮ่องกง ซึ่งถือเป็นช่วงความสำเร็จในด้านแบตเตอรี่ของ BYD อย่างมากในยุคนั้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ ภายในตึกแรกยังได้มีการจำลองออฟฟิศของ BYD ในช่วงเริ่มต้นด้วยค่ะ ซึ่งจะมีทั้งห้องทำงานของคุณหวังเอง แล้วก็คุณหวังเนี่ยเป็นพนักงานคนแรกของบริษัทเลยนะคะ แล้วก็มีห้องทำงานของพนักงานในแผนกต่างๆ อย่างเช่น แผนกขายทั่วโลก แผนกการตลาด แผนกวิศวกรรม แผนกการออกแบบอุปกรณ์หน่วยงานต่างๆ แล้วก็มีโต๊ะทำงาน มีห้องประชุม บูธที่จัดในฮ่องกง ซึ่งสถานที่ต่างๆนะคะ ได้ถูกจัดวางให้เหมือนสถานที่จริงในตอนนั้นเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีการแสดงสิทธิบัตรที่ตอนนี้มีมากกว่า 35,000 ฉบับเลยค่ะ แสดงให้เห็นถึงความพยายามด้านการวิจัยและพัฒนาของ BYD อย่างต่อเนื่องค่ะ ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะยังแสดงถึงอุปกรณ์และวิธีการผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตค่ะ ในยุคนั้นนะคะ ส่วนใหญ่จะใช้แรงงานคนในการผลิต เพราะว่าตอนนั้นบริษัทมีงบประมาณน้อย ก็เลยใช้แรงงานคนที่มีราคาถูกกว่าการซื้อเครื่องจักรราคาแพงค่ะ ต่อมานะคะก็จะมีการแสดงถึงยุคของ Blade แบตเตอรี่นะคะ ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จด้านแบตเตอรี่ของ BYD เลยค่ะ ซึ่ง Blade แบตเตอรี่นะคะมีความปลอดภัยสูง และเป็นแบตเตอรี่ที่สามารถส่งมอบให้กับผู้ผลิตรถยนต์รายอื่น ๆ ได้ อย่างเช่นเทสลาค่ะ ส่วนตึกที่ 2 นะคะจะแสดงถึงช่วงที่ BYD เริ่มเข้าสู่อุตสาหกรรมรถยนต์ และแสดงถึงความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมอื่น ๆ ของ BYD ค่ะ ในปี 2002 นะคะ BYD ได้เริ่มดัดแปลงรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยนิกเกิล เป็นรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยลิเธียมเป็นครั้งแรกค่ะ เป็นรถทดสอบที่มีรหัสชื่อว่า BYD 001 ค่ะ ต่อมานะคะในปี 2003 บริษัทได้ขยายธุรกิจเข้าสู่อุตสาหกรรมยานยนต์ค่ะ ด้วยการเข้าซื้อกิจการของบริษัทชินชวนออโต้ค่ะ ซึ่งเป็นผู้ผลิตรถยนต์ในจีนที่กำลังประสบปัญหาทางการเงินในขณะนั้น ถึงแม้ว่าช่วงแรกนะคะ BYD จะผลิตรถยนต์สันดาป แต่บริษัทก็ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้าไปพร้อมกันด้วยค่ะ ในปี 2004 นะคะ BYD ได้เปิดตัวรถยนต์รุ่น 316 แต่ว่าบริษัทก็ประสบปัญหาค่ะ เนื่องจากตัวแทนจำหน่ายเนี่ยไม่มั่นใจในคุณภาพของรถยนต์นะคะ เพราะว่ารถรุ่นนี้เนี่ยไม่ได้รับความนิยมในตลาด จึงทำให้ BYD ยกเลิกการขายรถรุ่นนี้อย่างทันทีเลยค่ะ แต่ความพยายามด้านการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าของ BYD นะคะทำให้บริษัทได้เปิดตัวรถรุ่นใหม่ชื่อว่า F3 ค่ะ ซึ่งมียอดขายมากกว่า 100,000 คันภายใน 14 เดือน และได้รับรางวัลการันตีอีกมากมายค่ะ ถือว่าเป็นความสำเร็จด้านรถยนต์ของ BYD ครั้งแรกเลยค่ะ ต่อมานะคะในปี 2008 บริษัทก็ได้เปิดตัวรถรุ่น F3DM ค่ะ เป็นรถยนต์ Plug-in Hybrid คันแรกของโลกพัฒนาต่อยอดมาจาก F3 ค่ะ ความสำเร็จเหล่านี้นะคะทำให้ BYD เนี่ยกลายเป็นผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าที่มีศักยภาพ แล้วก็ได้รับความสนใจจากนักลงทุนระดับโลกค่ะ ภายในตึกที่ 2 นะคะ ยังได้จัดแสดงวิวัฒนาการการพัฒนาเทคโนโลยีอื่น ๆ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย หน้าจอ Infotainment เบรก ระบบช่วงล่าง ไฟหน้า ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ แล้วก็กุญแจหรือชิ้นส่วนอื่น ๆ อีกมากมายเลยค่ะทำให้เราได้เห็นความก้าวหน้าของเทคโนโลยีของชิ้นส่วนต่าง ๆ ค่ะ นอกจากการพัฒนาด้านรถยนต์นะคะ BYD ยังได้ขยายธุรกิจไปยังโซลาร์เซลล์ค่ะ ซึ่งมีโครงการมากกว่า 1,000 แห่งทั่วโลก รวมถึงมีการสร้างรางรถขนส่ง มีสกายเรลรถรางไฟฟ้า 100%นะคะ ที่มีน้ำหนักเบา แล้วก็ขับเคลื่อนด้วยระบบอัตโนมัติค่ะ และ BYD นะคะก็มีบริษัทด้านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ผลิตชิ้นส่วนให้กับลูกค้าชั้นนำทั่วโลกอย่าง Apple Motorola Samsung Nokia Xiaomi ด้วยค่ะ โดยบริษัทนี้นะคะก่อตั้งในปี 2015 แล้วก็เข้าสู่ตลาดหุ้นในปี 2017 ค่ะ เป็นบริษัทด้านอิเล็กทรอนิกส์ติดท็อป 3 ในประเทศจีนเลยทีเดียวค่ะ ทริปนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณ BYD ที่ให้เราได้มาสัมผัสประสบการณ์ด้านเทคโนโลยียานยนต์ รวมถึงได้พูดคุยกับผู้บริหารที่อัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ได้ไปเยี่ยมชมโรงงานผลิตรถยนต์ รวมถึงเข้ามาชมประวัติศาสตร์ของ BYD ในที่แห่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอบคุณที่รับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ